สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว ตุ๊กตาสองตัวนี้กันเนาะ ในตัวนี้มันจะแถม เออ
ดัง
ที่เป่าผมนะคะ อันนี้ไม่รู้อะไรเนาะ ลองเปิดดูสิ
เป็นที่อะไรเอ่ยนั่นน่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมซื้อจากที่เซเว่นใช่ไหมคะไหนกล่องแบบไหนโชว์กล่องดิ
ใช่ โอ้โห
นี่กล่องแบบนี้สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ของเราไม่ได้ ก็ชุดนี้นะคะเราก็ต้องสะสมไปให้เงินเยอะแล้วก็เลยถึงจะได้ ไอพอดไหม
อืมโอเค
มันน่าจะเป็นถุงจีนไหมอ่ะ
นี่ไหม
แต่มันไม่เหมือนกันนะเนี่ย
พูดดังๆนะคะ
มีอันนี้ด้วย นี่
นี่ที่รองใช่ไหมคะ
ของแถมที่มัน ทำอย่างนี้
อ๋อแล้วก็ให้น้องๆมานั่งใช่ไหม
ใช่
อ๋อให้น้องนั่งแบบนี้ใช่ไหมคะ
น้อง
นี่
อุ้ย ให้น้องอาบน้ำแล้ว ตั้งเวทีไว้ตรงนี้ก่อน
อ่า
ไอ้ตัวนี้มันจะมีกางเกงในด้วย
อืมมีกางเกงในด้วยค่ะ ใส่กางเกงสามารถเปลี่ยนกางเกงได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ แต่มันไม่ค่อยมีกางเกงเยอะ มันมีแค่หนึ่งตัว
เขาแถมให้กี่ตัว
สอง
อืม
แล้วขอดูที มันเก็บไม่ค่อยได้ นี่คือกางเกงในนะคะ นี่ ตั้งไว้ตรงนี้ มันจะมีอะไรไม่รู้นะคะอยู่ ถ้าอยู่ตรงนี้
เข็มขัด
ค่ะ
ครับ
ว้าว
สามารถเปลี่ยนชุดได้ด้วย
เราลองเอานิ้วโป้งดูมันร้อนมากเลย
<laughs>
น่าจะตุ๊กตาใส่น่าจะร้อน ถึงเวลาอาบน้ำแล้ว เราก็ต้อง
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรบ้าง
ไอตัวนี้ ขอแกะให้เสร็จก่อน ไอตัวนี้น้องรักเลย ไอตัวนี้ เอ๊ะไม่ใช่ชื่อน้องรักนะ อันนี้น้องอันนี้ตัวพี่ ตัวเท่ากันแต่ว่า เท้ากับหน้าไม่เท่ากัน ถอดไม่ได้ ทำยังไง อี ไม่ได้
นี่นะครับก็ชีวิตของเด็กผู้หญิง ที่มีความผูกพันกับตุ๊กตาใช่ไหมลูก
เย้
ตอนนี้น้องข้าวหอมก็หลังจากผ่าตัดเสร็จนะครับ ก็
พ่อสะใภ้
ปลอดภัยดี
พ่อสะใภ้
สบายดีนะครับ ตอนนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ
พ่อสะใภ้
ที่เป็นห่วงน้องข้าวหอมนะครับ ขอขอบคุณด้วยค่ะข้าวหอมขา
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวต้องรีดผ้า อันนี้ เป็น รองเท้านะคะ นี่ แล้วก็มีกระจกด้วย นะคะ อันนี้มาอะไรไม่รู้
อันนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวป๊าป๊าดูสิ อันนี้น่าจะเป็นที่ใส่น้ำหอมนะครับ ที่ใส่แป้ง นะครับนี่
อันนี้ไดร์เป่าผม
นี่น่าจะเป็นที่ใส่แป้ง แล้วก็ไดร์เป่าผม
อะไร อันนี้
มีหวีแถมมาด้วย
มีหวีนี่ ขยับได้นะคะ มีแว่นด้วย ตั้งไว้ ตรงนี้
ไว้ตรงนี้สิครับอ่า
ตั้งไว้ตรงนี้ ก็ยังว่างอยู่เลย มีชุด นับดูนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าชุด
เสียงยังน้องข้าวหอมยังไม่ปกติเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆครับ เพราะว่าพูดดังไม่ได้นะครับกราบขออภัยเนาะเจ็บแผล
ที่จริงหนูมีสามตัว แล้วว่าตัวนึงคอมันหักแล้ว
อ่ะตัวไหนก็หักเอาไปหยิบให้ดู
คอมันหักแล้ว
นี่ ตัวนี้ฝุ่นทั้งนั้นเลย
นี่
แต่ว่าอยากให้ดูนะครับ คอหักแล้วตัวนี้
อันนี้ตัวนี้ชื่ออะไรดีอ่ะ อันนี้เป็น เดี๋ยวขอดู อืม เป็นผู้หญิงหมดเลย ไอตัวที่คอหักก็เป็นผู้หญิงสองตัวนี้ก็เป็นผู้หญิง
ชอบตัวไหนที่สุดคะ
อืม เดี๋ยวมาเอาที่อึมาก่อน
เอาอะไรคะที่อึอ๋อมีที่อึด้วยค่ะ
ที่อึ
นี
ของน้องตัวนี้
่
มันก็จะมีเปรย์ข้างนอกด้วย
เปก็เอามันนะคะรีวิวไปแล้ววันก่อน คือเป
ใช่ ไอตัวนี้ชื่ออะไรดีอ่ะ
แต่งตัวให้ได้หรือยังคะ
ยังไม่ได้หาเลย
อ๋อ
ชื่ออะไรดี อันนี้ชื่อ น้องปันปันนะคะ อันนี้ชื่อน้องปันปัน
น้องปันปัน
อันนี้ชื่อ อันนี้ชื่อ เอาเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย ตัวนี้ชื่อ ลาน่า อันนี้ชื่อน้องปันปัน
อืม
ลาน่ากับน้องปันปัน ให้น้อง น้ำ บิด ถึงแล้ว จะกระพริบได้เนาะ แต่ว่า ผมยุ่งเหยิงมากเลยค่ะทุกคน อันนี้จะตาใหญ่กว่าน้องนะคะ น้องลาน่าจะ ตาใหญ่กว่าน้องปันปันนะคะ เราก็จะมาเลือกชุด ให้น้องปันปันกับน้องลาน่ากันดีกว่า นี้ ของใครเดียว มันมี
ใส่ได้เปล่าใส่ได้เปล่าดูดิใส่ดูดิ
ในตัวนี้ ต้องทำอย่างนี้ ใส่ได้ ต้องยกคอเนาะ
อ๋อใส่ได้ด้วย
ใส่ได้ทั้งสองนะคะ เพราะว่ามันมีคู่เดียว
อ๋อ
แต่ตัวนี้มันดึงไม่ได้ดูสิ มันขามันชิดไม่รู้เป็นอะไร
อืม
น่าจะเป็นของในตัวนี้ เขามีอันนี้ด้วย
อะไรอ่ะ
เนี่ย
อ๋อสติกเกอร์ปิ๊งปิ๊ง
กากเพชร
กากเพชรใช่ไหม วันนี้ก็รีวิวเสร็จแล้วเนาะ
ยังเล
เอายังเลยเหรอคะโอเค
ย
คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับ เอฟ ซี
เพราะว่าต้องแต่งตัวให้นานมากเลยค่ะ วันนี้เป็นวันอะไรดีอะ วันสนุกโอเคไหม
โอเค
วันสนุก
เดี๋ยวหลังจากนี้เรามารีวิวหมอนเน่าด้วยหมอนเน่าที่น้องข้าวหอมติดใช่ไหม
หมอเน่าก็คือ น้องกบ น้องกบชื่อน้องก็ ก็มันเป็นลูกกบก็ตั้งชื่อว่าน้องกบ น้องลาน่าใส่ก่อน พี่ลาน่าใส่ก่อนไม่ใช่น้องลาน่า เอ้าลืม ต้องใครเป็นพี่ขัดเนี่ยเนาะ เขาให้ชุดขับขับมาดังนั้นเลยเนาะ อี ตาย เราพาน้องไปเดิน ไม่รู้นะคะว่าจะลงได้ไหม เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงแล้วก็จะจบคลิปกันแล้วนะคะ นี่
อ่าแต่งตัวเสร็จแล
น้องลาล่าของเราเสร็จแล้
้
ว
ว
แล้วก็เดี๋ยวให้น้องหวีผม สักแป๊บนึงแล้วก็จบคลิปไปเลย อันนี้ชุดประจำวันของน้องที่ น้องปานปานชอบนะคะ พรุ่งนี้วันลอยกระทง พรุ่งนี้วันลอยกระทงเนาะ แต่ไม่ใช่ชีวิตจริงนะ เราสมมติไปก่อน พรุ่งนี้วันลอยกระทง นะ แล้วก็เราเราก็จะมาถ่ายคลิปวันลอยกระทง กันอีกนะคะ ว้าว
เสร็จแล้
ยัง
วยังเหรอคะ
นี่
เอาเอาเอา
เดี๋ยวผมก่อนเก๋สัก ทำไมอันนี้มัน แกะผมไม่ได้นะคะเดี๋ยวหัวล้าน
ไปเดี๋ยวเราไปรีวิวหมอนน้ำก่อนดีกว่านะ
แป๊บนึงค่ะ
แป๊บหนึ่งค่ะ
อ่านี่แล้วก็เดี๋ยว ตอนจบคลิปเราก็จะให้น้องๆอยู่กันที่ เวทีของเราเลย
โอเคอ่ะป๊าป๊าทำให้เวทีนี่
ทีวีเป็นกล่องกระดาษนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ทีวีจริงนะ
ก็เป็นความน่ารักงุ้งงิงงุ้งงิงนะครับสำหรับท่านใดที่มีลูกสาวนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่
และ
เสร็จแล้วค่ะ
วัดอึ
ไม่ต้องอึแล้วค่ะ <laughs> เออนี่นะครับ
แป๊บนึงให้น้องนอนก่อน
ให้น้องนอนค่ะ
ให้น้องนอนแล้วก็จัด ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน
อืม
ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี
ก็ข้อลาไปก่อน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายอุ้ย
<laughs> บ๊ายบายคร
บัาย
บ